Eyes right here, right here. Amazing.
ฮัลโหลทุกคน sis สาว Neo Live Station กลับมาแล้วค่ะ คืนนี้ฮอลลีวูดสว่างวาบขึ้นอีกระดับ เพราะงาน Master of Light Hollywood ได้เปิดม่านฉลองความเจิดจ้าครบรอบ ร้อยสามสิบ ปีของ Swarovski อย่างยิ่งใหญ่ และแน่นอนค่ะ sis เมื่อพูดถึงแสงก็ต้องมีอีกตัวแม่แห่งความแวววาว อย่าง Kylie Jenner นางปรากฏตัวสุดปัง ร่วมกับ Giovanna Engelbert director สาว ผู้ยกระดับคริสตัลให้กลายเป็นศิลปะระดับโลก คืนนี้ไคลี่มาในลุคหรูหราสะกดทุกสายตา แม่ก็คือแม่จริง ๆ แต่ไม่ได้มีแค่ไคลี่เท่านั้นที่ขโมยซีน เพราะเหล่าเซเลบต่างพาเหรดกันมาเปล่งประกายไม่ยั้ง เริ่มจากเอมิลี่ รัตคอฟสกี้ที่สวยเจิดจ้าราวคริสตัลมีชีวิต ต่อด้วย Amelia Gray ที่มากับคุณแม่ Lisa Rinna สองรุ่นสุดร้อนแรงในลุคเดรส see-through บางเฉียบ เสิร์ฟความแสบระดับสะกดทุกสายตา และถ้าใครคิดว่าความปังหมดแล้ว ก็ต้องขอให้มองไปที่มุมของเชอร์ กับแฟนหนุ่มอเล็กซานเดอร์ เอ็ดเวิร์ดส์ คู่รักต่างวัยที่ยังคงเปล่งประกายไม่แพ้ใคร ส่วนรุ่นใหญ่ตัวพ่ออารมณ์ดี เจฟโกบลูม ก็มาในลุคเนี้ยบเท่คลาสสิก สมกับรัศมีดารารุ่นใหญ่ที่ทุกคนรัก ฝั่งสาวๆ ก็ไม่ยอมน้อยหน้าเลยค่ะ เอลิซาเบธ โอเซน ปรากฏตัวในชุดเกาะอกกางเกงสีดำแต่งคริสตัล เรียบแต่โก้ Anok Yai และ Laura Harrier จัดเต็มกับชุดคริสตัลระยิบระยับจนแฟลชแทบระเบิด ส่วนอเล็กซ์ คอนซานิก็มาในลุคผมบลอนด์กับเดรสสีเขียว ประดับสร้อยคอคริสตัลอลังการสุดๆ แต่คนที่แฟชั่นนิสต้าต้องพูดถึงไม่หยุด คือชอยโซรา นางแบบสาย cool จากเกาหลี ในลุคใส่แต่สูทเปิดอก คริสตัลพราวทั้งตัวหน้าง่วงง่วงงงงๆ แต่ปังทะลุเลนส์กล้อง คืนนี้ Swarovski พาเรากลับมาสัมผัสพลังของแสงในแบบที่ทั้งสวย แกร่ง และเปล่งประกายจากภายในจริง ๆ และไม่ว่าจะผ่านมากี่ปี แต่ Master of Light ก็ยังคงตอกย้ำว่า ความเจิดจ้าไม่ใช่สิ่งที่เราเห็น แต่มันคือสิ่งที่เราเป็น เอาล่ะ อย่าลืมกดติดตาม Neo Live Station กันไว้นะ จะได้อัปเดตข่าวฮอตๆก่อนใคร วันนี้ไปก่อน บาย